สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ จะมารีวิวนะครับ เป็นลำโพง bluetooth นะครับ เป็น รุ่นนะครับ ดอก 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม มาพร้อมกับฟังก์ชัน FM นะครับ เสียบ USB ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีไฟ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับมีหลากหลายสีให้เลือกนะครับท่านผู้ชม ชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยนะครับ สเปคนะครับของตัวนี้นะครับ ดอกลำโพงนะครับจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถเล่นได้ต่อเนื่อง 3 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 5 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูภายในกันนะครับท่านผู้ชม ภายในนะครับจะมีสาย USB มาให้นะครับ1เส้นนะครับสำหรับชาร์จนะครับ สามารถนำ USB ตัวนี้นะครับไปเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือได้นะครับ หรือว่า USB นะครับตาม แหล่งชาร์จต่างๆได้เลยนะครับ ตามห้างนะครับ หรือว่าในรถยนต์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมที่มี USB ให้เสียบนะครับ เป็นหัวแบบไมโครนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวลำโพงกันบ้างนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับที่สั่งมานะครับจะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมสีดำดอกลำโพงนะครับจะขนาดจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ ตรงนี้จะมีไฟ LED นะครับ3ตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับปุ่มที่1นะครับจะเป็นปุ่มโหมดนะครับ สำหรับเลือกโหมดนะครับ ว่าต้องการใช้งานโหมดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth FM หรือว่า USB หรือว่า SD card นะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม ย้อนกลับนะครับ กับปุ่มลดเสียงนะครับท่านผู้ชม กดหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้านี้ ถ้ากดแช่นะครับจะเป็นการลด volume เสียงนะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงกลางนะครับ จะเป็นปุ่มหยุดนะครับ หยุดเล่นชั่วขณะนะครับ กับ สแกน FM นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ ส่วนปุ่มที่4นะครับจะเป็นปุ่มถัดไปนะครับ เลื่อนเพลงนั่นเองนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเลื่อนเพลง กดบวกแช่นะครับ จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ ตัวนะครับลำโพงนะครับจะเป็นพลาสติกหนาอย่างดีนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับจะเป็นช่องเสียบ USB นะครับแฟลชไดรฟ์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ส่วนที่2นะครับก็จะเป็น SD card นะครับหรือว่า Memory card นะครับ ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม DC 5 โวลต์นะครับ ก็เสียบสายตัวนี้นะครับเข้าไปได้เลย ส่วนที่4นะครับก็จะเป็น AUX นะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะครับ สุดท้าย มาทดสอบใช้งานกันดูนะครับท่านผู้ชม โดยการเปิดตัวนี้นะครับไปด้านซ้ายนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
ก็จะมีการพูดนะครับเป็นในโหมดของบลูทูธขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะ ค้นหานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพื่อที่จะทำการเปิดเพลงได้เลยนะครับท่านผู้ชม
FM tuner.
ตัวนี้นะครับจะเป็น FM นะครับท่านผู้ชม
Line in.
กดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็น Line In นะครับก็คือ AUX นั่นเองนะครับท่านผู้ชม
The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้ก็คือบลูทูธนะครับถ้าเป็น USB นะครับเสียบปุ๊บก็จะเล่นเพลงทันทีนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบนะครับเปิดบลูทูธให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
When they say it's over. See, it started at the park, used to chill after dark. Ooh, when you took my heart, that's when we fell apart. 'Cause we both thought that love lasts forever, lasts forever. They say we too young. Oh, we didn't care. We made it very clear. And they also said that we could.
ครับท่านผู้ชมหลังจากการทดสอบใช้งานนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมเสียงดังฟังชัดนะครับใช้งานได้ดีนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับเหมาะสมกับราคานะครับคุณภาพนะครับเกินราคาด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะวางมือถือได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สามารถวางได้แบบในรูปเลยนะครับท่านผู้ชมเปิดเพลงไปนะครับวางมือถือได้นะครับ ราคาโปรโมชั่นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปดูนะครับไปซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชมไปเลือกช็อปเลือกหากันได้เลยนะครับท่านผู้ชม ถึงขนาดมันจะเล็กนะครับแต่มันเสียงนะครับสุดยอดนะครับท่านผู้ชมเสียงดังกังวานนะครับพุ่งไกลเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับจากการทดสอบนะครับก็ลองเปิดแป๊บหนึ่งนะครับมันก็เตือนแบตใกล้จะหมดนะครับท่านผู้ชม ต้องเอาไปชาร์จแบตก่อนนะครับเพราะซื้อมานะครับยังไม่ได้ชาร์จแบตนั่นเองนะครับท่านผู้ชม การรีวิวนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.